เพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนเดือนตุลาคมนี้ รัฐจ่าย ห้าร้อย บาทวันไหนกันแน่ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก ที่รับฟังข่าวสารในช่องปุ้ยจ๋าทุกท่าน ปุ้ยจ๋าก็มาพร้อมกับข่าวสารของโครงการเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าร้อย บาท สาม เดือนนะคะ ก็ตามที่มีข่าวออกไปนะคะว่าจะเข้าในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ณ ตอนนี้ก็มีเหตุผลออกมาแล้วนะคะว่าขั้นตอนการกู้เงินจากพรก.ไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารกันค่ะ ว่าจะเข้าวันไหนกันแน่และเดือนต่อไปเข้าวันไหนนะคะ และก่อนจะรับฟังข่าวสารนะคะ ทางช่องปุ้ยจ๋าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องปุ้ยจ๋าด้วยค่ะ จากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติงบประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เพื่อเพิ่มกำลังซื้อและการบริโภคภายในประเทศให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกว่า สิบสี่ ล้านคน ด้วยการจ่ายเงินอุดหนุนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ห้าร้อย บาท เป็นเวลา สาม เดือน ก็คือเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามล่าสุดนะคะ เพจ เฟซบุ๊ก สวัสดิการทันข่าว สี่จุดศูนย์ โพสต์ข้อความถึงกำหนดการโอนเงิน ห้าร้อย บาท ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนจะได้รับเงิน สองร้อยถึงสามร้อย บาท ใช้รูดสินค้าเหมือนเดิม ส่วนอีก ห้าร้อย บาทที่รัฐบาลเพิ่มให้นั้น จะโอนเข้าภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ เนื่องจากพรก.เงินกู้ ติดขั้นตอนไม่ทันในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับกำหนดวันโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในเดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอนเงินเข้าบัตรรูดซื้อสินค้า สองร้อย บาทถึง สามร้อย บาท วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอนเงินเข้าบัตรรูดซื้อสินค้าเพิ่มอีก ห้าร้อย บาท หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอนเงินเข้าบัตรรูดซื้อสินค้ารวม เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม โอนเงินเข้าบัตรรูดซื้อสินค้ารวม เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท ที่สำคัญผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงิน ห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน รวมเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งเงินดังกล่าวจะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และไม่สามารถทบเงินไปใช้ในเดือนถัดไปได้
อ่ะ ลงให้ใหม่ เผื่อหลายคนจะเข้าใจผิดกับคำพูดของผมนะครับ อย่างนี้ครับ บัตรคนจนเมื่อช่วงเช้าหลายคนไปเช็คดู ว่าเอ๊ะห้าร้อยบาทที่รัฐเติมเงินให้เอาไว้ซื้อของอุปโภคบริโภคไม่สามารถกดมาเป็นเงินสดได้เนี่ย มันเข้าหรือยัง คำตอบคือยังไม่เข้านะครับ แต่ว่าไม่เกิน สิบห้า ตุลาคมนี้ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรื่องจากกระทรวงการคลังไปสำนักงบประมาณ แล้วก็เรื่องไปอยู่ที่สภาพัฒน์แล้ว รอนิดเดียวครับ เสร็จเรียบร้อยแน่นอน
ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวสารจากเพจสวัสดิการทันข่าว สี่จุดศูนย์ ค่ะ ก็อดใจรอกันหน่อยนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ยังไงก็ได้แน่นอนนะคะ ภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ และสำหรับในเดือนถัดไปนะคะ เดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม ก็จะเข้าในวันที่หนึ่งเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ Puija ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดไป Puija ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย พ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ